ก้าวข้ามผ่านกาลเวลา ความจริงหรือแค่เรื่องแต่ง แนวคิดของการเดินทางข้ามเวลาจากตำนานโบราณสู่ภาพยนตร์ยุคใหม่ มนต์เสน่ห์ของการท่องไปในห้วงเวลาดึงดูดจินตนาการของเรามาโดยตลอด ลองนึกภาพการก้าวเข้าไปใน time machine หน้าปัดสั่นไหวเฟืองหมุน คุณเดินทางย้อนสู่อดีตหรือพุ่งทะยานสู่อนาคต แต่การเดินทางข้ามเวลาเป็นเพียงความฝันอันแสนวิเศษ ถูกจำกัดไว้แค่ในนิยายวิทยาศาสตร์ หรืออาจเป็นไปได้จริง ตลอดประวัติศาสตร์เรื่องเล่าเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลา ดังก้องกังวาน ผ่านกาลเวลา เรื่องราวแปลกประหลาด และเรื่องเล่าที่อธิบายไม่ได้บ่งบอกถึงการย้ายที่ตั้งชั่วคราว แม้ว่าเรื่องราวมากมายอาจถูกมองข้ามว่าเป็นเพียงนิทานพื้นบ้าน แต่บางเรื่องก็ยังคงหาคำอธิบายไม่ได้อย่างดื้อรั้น อาจมีอะไรมากกว่าที่เรารับรู้ในตอนนี้หรือไม่ ลองมาเจาะลึกความลึกลับเหล่านี้ไปด้วยกัน การเผชิญหน้าที่น่าสนใจ เรื่องเล่าของนักเดินทางข้ามเวลา ท่ามกลางพวกเราประวัติศาสตร์ เต็มไปด้วยเรื่องราวแปลกประหลาดของบุคคล ที่อ้างว่ามีความรู้หรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่สอดคล้องกับยุคสมัยของพวกเขา อาทิเช่น กรณีของรูธเฟนต์ซึ่งถูกกล่าวหาว่าปรากฏตัวในนิวยอร์กซิตี้ในช่วงทศวรรษที่1950 โดยสวมชุดจากศตวรรษที่ 19 สีแค่เจ้าหน้าที่พบบันทึกของรูทออฟเฟนเทสที่หายตัวไปในปี 1876 อีกเรื่องราวหนึ่งคือเหตุการณ์โมเบลีจอร์เดนซึ่งวิชาการสองคนจากออกซ์ฟอร์ดรายงานว่าได้ย้อนเวลากลับไปที่พระราชวังแวร์ซายในปี1901แม้จะมีข้อสงสัยแต่เรื่องราวเหล่านี้ยังคงดึงดูดผู้ที่หลงใหลในปริศนาของกาลเวลาเรื่องราวเหล่านี้อาจเป็นหลักฐานของความผิดปกติชั่วคราวหรือไม่หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่น่าสนใจ ปริศนาของจอห์นไทเตอร์กรณีศึกษาในปี2001ชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นนักเดินทางข้ามเวลาจากปี1936ปรากฏตัวบนฟอรัมออนไลน์ที่ชื่อจอห์นไทเตอร์เขาได้แบ่งปันเรื่องราวโดยละเอียด เกี่ยวกับเวลาที่เขากล่าวอ้าง โดยเสนอการทำนายและโพสต์ภาพของ time machine ของเขา ข้อความของไทเตอร์มีตั้งแต่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไปจนถึงความวุ่นวายทางการเมือง เขาอธิบายถึงอุปกรณ์ที่ใช้หลุมดำขนาดเล็กในการจัดการแรงโน้มถ่วงและข้ามผ่านกาลเวลา แม้จะมีข้อสงสัย แต่เรื่องราวของไทเตอร์ยังคงดึงดูดใจการหายตัวไปอย่างกะทันหันของเขาจากโลกออนไลน์ ยิ่งทำให้ปริศนาลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขาเป็นแขกจากอนาคตจริงๆ หรือเป็นนักเลงที่เชี่ยวชาญ ตอนที่ 4 ผ่านกระจก การตรวจสอบวิทยาศาสตร์ของการเดินทางข้ามเวลาฟิสิกส์นำเสนอทั้งความเป็นไปได้และข้อจำกัดสำหรับการเดินทางข้ามเวลา ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เสนอว่าเวลาเชื่อมโยงกับโอกาส จนก่อตัวเป็นปริภูมิ เวลาวัตถุมวลสารบิดงอปริภูมิ เวลาสร้างแรงโน้มถ่วงและส่งผลต่อการไหลของเวลา การยืดหดของเวลา ซึ่งได้รับการตรวจสอบจากการทดลองแสดงให้เห็นว่าเวลาผ่านไปช้าลงในสนามโน้มถ่วง ที่แรงกว่านาฬิกาอะตอมแสดงให้เห็นว่าเวลาผ่านไปช้าลงเล็กน้อยที่ระดับความสูงที่สูงขึ้น ในขณะที่การยืดหดของเวลาเกี่ยวข้องกับความคลาดเคลื่อนเล็กน้อย นักฟิสิกส์บางคนตั้งทฤษฎีว่าแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงอาจบิดงอปริภูมิเวลาสำหรับการเดินทางข้ามเวลาได้ หลุมดำอาจเป็นกุญแจสำคัญหรือไม่ การเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้จริงหรือเป็นเพียงจินตนาการ ตอนที่ 5 ความขัดแย้งและความเป็นไปได้ไขปริศนาเส้นแห่งกาลเวลาการเดินทางข้ามเวลา เต็มไปด้วยความขัดแย้งและปริศนา เชิงตรรกะ ความขัดแย้งของผู้ตั้งคำถามถึงการเปลี่ยนแปลงอดีต หากนักเดินทางข้ามเวลาฆ่าปู่ของตนเอง พวกเขาก็จะไม่มีตัวตนอยู่เพื่อทำเช่นนั้น จักรวาลคู่ขนานหรือเส้นเวลาทางเลือก แนะนำว่าการตัดสินใจทุกอย่างสามารถสร้างเส้นเวลาที่แยกจากกันได้ การเดินทางข้ามเวลาอาจเกี่ยวข้องกับการเข้าถึงเส้นเวลาทางเลือกเหล่านี้ แทนที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอดีตของเราเอง ชุมชนวิทยาศาสตร์ยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเดินทางข้ามเวลา นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าการจัดการปริภูมิเวลานั้นเป็นไปได้ ในขณะที่บางคนยังคงยืนยันว่ามันละเมิดกฎพื้นฐานการถกเถียงยังคงดำเนินต่อไป การเดินทางข้ามเวลาอาจเกี่ยวข้องกับการเข้าถึงเส้นเวลาทางเลือกเหล่านี้ แทนที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอดีตของเราเอง ชุมชนวิทยาศาสตร์ยังคงมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเดินทางข้ามเวลา นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าการจัดการปริภูมิเวลานั้นเป็นไปได้ในขณะที่บางคนยังคงยืนยันว่ามันละเมิดกฎพื้นฐาน การถกเถียงยังคงดำเนินต่อไป ตอนที่ 6 อนาคตที่เต็มไปด้วยปริศนา วันหนึ่งเราจะเอาชนะกาลเวลาได้หรือไม่ มนต์เสน่ห์ของการเดินทางข้ามเวลายังคงดึงดูดจินตนาการของเราต่อไป ในขณะที่ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลขยายออกไป ความซาบซึ้งในความซับซ้อนของมันก็เช่นกัน การแสวงหาความเข้าใจในการเดินทางข้ามเวลา ดันขอบเขตของการไต่ถามทางวิทยาศาสตร์ บางทีวันหนึ่ง เราอาจไขความลับของกาลเวลาได้ หรือมันยังคงเป็นปริศนาต่อไป มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอก ตอนที่ 6 อนาคตที่เต็มไปด้วยปริศนา วันหนึ่งเราจะเอาชนะกาลเวลาได้หรือไม่ มนต์เสน่ห์ของการเดินทางข้ามเวลา ยังคงดึงดูดจินตนาการของเราต่อไป ในขณะที่ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลขยายออกไป ความซาบซึ้งในความซับซ้อนของมัน ก็เช่นกัน การแสวงหาความเข้าใจในการเดินทางข้ามเวลา ดันขอบเขตของการไต่ถามทางวิทยาศาสตร์ บางทีวันหนึ่ง เราอาจไขความลับของกาลเวลาได้ หรือมันยังคงเป็นปริศนาต่อไป มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอก